สุโขทัยฝนตกมาสองวันสองคืนแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้คุณนายไอเดียจะพามาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ในกระถางแขวน ให้ดอกใหญ่ฟู ดอกโต กิ่งยาวกิ่งใหญ่ ฟูเป็นพุ่มเต็มกระถาง มีวิธีการปลูกที่เด็ดเจ๋งมากๆไม่เหมือนใครด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เริ่มจากการไปหาดินค่ะ ดินก็จะไม่รู้ไปหาตรงไหนก็ข้างบ้านเลยนะคะ ดินเหนียวเหนียวแบบนี้เลยค่ะ ที่ถมใหม่ๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาไกล เสร็จแล้วเราก็ไปเด็ดกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เด็ดเฉพาะปลายที่มีตุ่มตาดอกเลยนะคะ เราจะได้เห็นดอกเร็วๆ วันนี้เราจะมาปลูกกันแบบไม่ตัดยอดนะคะ เอามาเรียงแบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ทุกคน ทุกคนจะใช้มากๆกว่านี้ก็ได้ ยิ่งเยอะยิ่งพุ่มใหญ่นะคะ เราใช้อะไรเอ่ยแหม ยางวงค่ะ สุโขทัยเขาเรียกยางวง อ่า หนังยางนี่แหละค่ะ รัดเลยนะคะ รัดให้แน่นเลยค่ะ เขากิ่งเขาจะได้ไม่กระจัดกระจายไปไหนนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็มาตัดนะคะ ตัด โคนออกให้เรียบร้อยให้เสมอกันนะคะ ขุดดินลงไปนิดนึง เป็นหลุมๆแบบนี้แล้วก็ ปลูกลงไปเลยค่ะ ง่ายไหมคะทุกคนง่ายมากๆ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ ดินเหนียวเหนียวดินธรรมดาดินปกติเลยนะคะ แต่ไม่ต้องใส่ให้เต็มนะคะ ใส่แค่ครึ่งกระถางพอนะคะ นี่เลยค่ะ แค่ปลูกยังไม่มีรากก็สวยงามแล้วนะคะ เอาไปไว้ในแดดทันทีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็รดนะ รดน้ำหมักของเราเลย รดลงไปเลยนะคะ นี่ห้าวันก็จะเห็นแบบนี้เลยนะคะ เริ่มแตกกิ่งยาวออกมานะคะ เราจะรดน้ำหมักจุลินทรีย์รกหมู สามถึงห้า วันครั้ง มาดูกันนะคะ เป็นยังไงนี่เลยค่ะ แตกกิ่งบานเลยนะคะ อืม แต่ดินเหนียวนี่ก็ไม่ค่อยระบายน้ำเท่าไหร่นะคะ แต่แพรเซี่ยงไฮ้เขาชอบน้ำค่ะ เขาก็เลยไม่เน่านะคะ แพรเซี่ยงไฮ้เขาชอบน้ำนะคะ แม้แต่น้ำเขาจะขังแบบนี้เขาก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้เขาอยู่ในแดดนะคะ เอาเราก็จะมาใส่ปุ๋ยกันนะคะ เริ่มจากเราก็จะใช้หางช้อน จะใช้ช้อนส้อมหรือไม้แหลมก็ได้นะคะ เรามาคุยคุยเขี่ยเขี่ยแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้ดินเนี่ยเขาฟูขึ้นมานะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้อาหารสูตรของช่องคุณนายไอเดีย วันนี้ก็หาง่ายมากๆก็คืออาหารน้องแมวเลยนะคะ เราก็ขอน้องแมวมาสักหนึ่งกำมือนะคะ โรยลงไปที่โคนแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องผสมไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ ใส่แบบสดๆแบบนี้เลยนะคะ พืชต้นไม้ดอกไม้เขาจะชอบมากๆเลยนะคะ สารอาหารเยอะจริงๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะบำรุงดินคลุมหน้าดินด้วยขุยมะพร้าวนะคะ ถ้าใครไม่มีขุยมะพร้าวก็ใช้ดินขุยไผ่นะคะ อ่ะ ใส่แกลบดำเติมลงไปอีกนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่มีแกลบดำก็ไม่เป็นไรนะคะ รดน้ำตามลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแขวนแล้วนะคะ เราก็จะใช้ที่แขวนพลาสติกแบบนี้นะคะ อันนี้คุณนายไอเดียสั่งซื้อมาต่างหากนะคะ เพื่อที่จะมาแขวนกระถาง สะดวกง่ายมากๆกดลงไปเนี่ยเขาก็จะล็อกนะล็อกขอบกระถางไว้เลยนะคะ อ่าแขวนเลยค่ะ เพราะว่ากิ่งเขาจะได้ยืดยาวอย่างมีอิสระนะคะ รดน้ำตามปกติเลยค่ะ เขาชอบน้ำมากๆเลยนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้นี่นะคะ เอาไว้ในแดดนะคะ ชอบแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชอบน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะเขาก็จะชุ่มชื้นมีความสุขขึ้นมาเลยนะคะ ดินเขาก็จะระบายน้ำได้ปกติเลยค่ะ นี่นะคะ ไหนเรามาดูสิคะเนี่ยหนังยางยังอยู่เลยนะคะ หนังยางยังอยู่ คุณนายไอเดียก็ทำสูตรนี้นะคะ ฟูเต็มกระถางแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยมาแบ่งปันให้ทุกคนให้เพื่อนๆนะคะ ได้ทำตามกันนะคะ เอาวิธีนี้เอาสูตรนี้ไปใช้กันนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้ดอกใหญ่ดอกโตนะคะ กิ่งยาวใหญ่ไม่แคะแกลนเลยนะคะ เนี่ยดูจากสวนของคุณนายไอเดียเลยนะคะ คุณนายไอเดียก็ปลูกปกติธรรมดานะคะ แต่ทำไมนะคะ ดอกนี่เต็มเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนเนี่ยได้มีวิธีปลูกที่แล้วแต่ไอเดียเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไอเดียของทุกๆคนก็ดีทุกๆคนเลยค่ะ นี่นะคะ เอาวันนี้นะคะก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับคลิปก่อนใครนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบาย